โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กับลูฟี่นิกะเวอร์ชันสองนะ เป็นลูกรักคนใหม่ของผมเลยแบบ The Best อะ โอเค เดี๋ยวผมดึงธงนี้ อ่า วันนี้จะมา gameplay รัวๆเลยนะ แบบ ไม่พัก โอเค ผมไปธงบ้านละ จังหวะนี้เขามาธงบ้านเราเหมือนกัน โอเค เราก็ดึงเลยแล้วกัน ไม่มีใครเฝ้าก็เสร็จโจรสิครับ โอเค ธงนี้ได้แล้วก็ไปธงดีต่อ ไป ลองเอาสองไง โอเค อุ๊ย คิดสลุอย่างนั้นเหรอ อย่าพึ่งนะ อย่ามายุ่ง เออ โอ้โห แม่ง มันสวนไง มันสวน โรเจอร์ดึงธงอย่างนั้นเหรอ โดนแน่ เอาไปกินสตาร์กัน ดึงธงเลย เออ รอ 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 รอนะเอ้ย โอ้ย รอเยอะไปหน่อย อีกบ้าเฮ้ย หาคีย์สังเกตไม่ทำงาน เฮ้ยโอเค อย่าดึง อย่าดึงธง โอเค ตัวใหญ่แล้วก็ซัดไปเลย อุ้ย คิดสลุอีกแล้วเหรอ ไอ้นี่อยากลองของใช่ไหมฮะ รอ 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 พัว พัว อยากลองของ บล็อก เออ พัว พัว อยากลองของ อยากลอง อยากลองของ สตาร์กัน แมง บักดอส บักล้ม เอ้ย พูดมัวไปหมด โอเค ดึงธงเลย เออ น่าจะได้ ไม่มีปัญหา โอเค เพื่อนเล่นอยู่ เดี๋ยวผมวาร์ปไปธงหน้าบ้านเลยแล้วกันยื้ออย่า อย่ามาเตะไม่เข้าหรอกซันจิ เออ ต่อยไปดิ ดึงเลย ดึงเลยจังหวะนี้ โอเค ได้ธง เออ แช้งเล่นมันเพื่อน มา มารอ รอเลย รอเลย ของ่ำหน่อยแล้วกัน ง่ำ ง่ำ เป็นไงล่ะ ไปละ ไปธงดีดีกว่า อย่าอยู่ อย่าเล่นกานิกะด้วยกันนะ เสียเวลา โอเค ดึงเลย อะไร โซโล อย่างนี้ก็หมัดฮุกไปดี เป็นไง หมัดแห่งการปลดปล่อย แรงไหมจ๊ะ โอเค ผมไปว้าไปธงบ้านแล้วกัน เฮ้ย เออ ดึงธงเหรอ เอ้ย เออ สตาร์กัน เอ้ย โอ้โห มันง่ำว่ะ มันง่ำ เฮ้ย ต้องเจอใหญ่ชนใหญ่ เดี๋ยวก่อน รอก่อน ดึงธงก่อนแล้วกัน หมาใหญ่ชนใหญ่ มาดิ อยู่ไหนวะ ไปแล้วง่ำถึงหน้าบ้าน ไป หน้าบ้านเขามีใคร คิดสลุอย่างนั้นเหรอ ถมถุยหน่อยปะล่ะ เออ รู้ว่าไม่โดนแต่ก็ถมอยู่ดี อุ้ย เดี๋ยวก่อนดี ขอดึงธงก่อนได้เปล่า เดี๋ยวเล่นด้วยแป๊บหนึ่ง บล็อกนะ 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 เออ <laughs> แม่งหนีเลย โอเค ดึงแบบเด้งดึง ดึงแบบดึงดึง แล้วก็มาดิ มาดิ อ่ะเลื่อนรถบล็อกนะ ฮุกไปดี ฮุกไปดี อุ้ย สวนเหรอ สวนเหรอ เดี๋ยว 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 ใจเย็น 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 บล็อก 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 เอ้ย บล็อกไม่ได้ โอเค ได้อยู่ สวน สวนนี่ กระทืบคาตีนไปดิครับ เฮ้ย บ้าเอ้ย ธงตาม ต้องดึงธงนี้ เพื่อ เอา เอ้ย ดึง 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 เพื่อนดึง โอเค น่าได้สี่ธง โอเค น่าได้ชนะแล้ว จังหวะนี้ อ่า ชนะเว้ย
おしりピンピン。
มาต่อกันเกมต่อไปเลยดีกว่ากระด่านเดิมนะด่านเอ่อเกาะแห่งท้องฟ้า บางด่านก็จำชื่อไม่ได้นะโอเคไปก็สูตรผม คือดึงธง เอ่อหน้าบ้านอะ ธงไหนก็ได้ให้ใกล้ที่สุดอะเพื่อที่จะได้ cooldown skill หนึ่งแล้วก็ warp ไปธงหน้าบ้านเขานะไปดึงธงต่อ โอเคพอเราได้ธงหน้าบ้านเขาแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นแถวหน้าบ้านเขาเนี่ยแหละโอ้ยปู มันเงกลงหัวเฉยโอ้โหซัดหน้าอีกดอกเดี๋ยวโดนนะ เฮ้ยเออโดนดิโอ้โหโดนโดนปูเดี๋ยวปูใจเย็นจะตายเนี่ย เอ้ยไม่ไม่ตีเฉย จังหวะควรตีไม่ตีโอ้ย ปูใจเย็นใจเย็นปู งำงำงำแล้วถมถุยเอ้ยกันไม่อยู่อืมสตาร์กันเออไม่ใช่ตากันโอ้ยกูมั่วมั่วหมดแล้วมาปูมาปูมาเออ มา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 ปูมาปูมาปูมา ดึงธง กันเอาไม่ต่อยโอ้โหปูแม่งเหลี่ยมโอเคดึงธงเลยเสร็จโจรอะไรปูอะไรปูอะไรปูขาตีนไปปะล่ะ อย่า อย่าเล่นอะไรนานโอเคผมดึงธงเลยแล้วกันปูจัดการมัน โอ้โหขอบคุณที่เติมเลือดแต่ทีหลังไม่ต้องไอเบนเอ้ย ไม่ได้ธงไม่เป็นไรอย่างน้อยเราก็ได้ตอนนี้แหละมา และกูง่ำเลยไงมาใครอยากเป็นอาหารเข้ามา อ้าวปู่กราฟอยากเป็นสนามอารมณ์อย่างนั้นเหรองับไปดิงับไปเออ ถมถุยด้วย รอรอรอฮึบดอทมาสตาร์กันเรียบร้อยหัวแตกไปดิปู ดึงธงครับ เออเราได้เปรียบอยู่นะตอนเนี้ยไอเด็ดทีมเขาติดบูทป่ะผมไปหน้าบ้านแล้ว โอเคไม่มีใครดึงธงนี้เดี๋ยวเราดึงเองเพื่อน เด้งเลือดด้วยชิวๆโอเค มาโดนนะจังหวะนี้เออไปดิโอ้ย กิสรุไอ้บ้าเฮ้ย เออโดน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 ดิโดนดิเป็นไงตายคาตีนมาล่ะ เออไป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 ธงหน้าบ้านเขาดึงไป ทุบเออชกไปดิเออสตาร์การต่อ รอนะรอโอ้โหไอ้บ้าเอ้ยปูอย่าพึ่งได้ไหม เออปูมาปูมาโอ้ ปูแม่งฮุกอีกแล้วอย่างนี้ต้องโดนอืมหมัดปืน เอ้ยบล็อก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 โอเคดึงได้ได้อยู่ได้อยู่โอเคคุณสั้นมัวตีคนอื่น โดนง่ำนะง่ำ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 เอ้ยถาดอาหารโอเคมาอาหารจานหลักมา โอ้โหปูไม่เข้าหรอกนะผมเพิ่งกินอาหารไปเมื่อกี้โดนนะยัดไปดียัดไปดี ไหนใครคิสรุคุซันตบตบหัวทิ่มหมดอะไปแล้วจ้าดึงต้องทันไหมทันไหม ไม่ทันว่ะ เอ้ยอีกนิดเดียวเองโอเคชนะไปแต้มหมื่นอะ มา ตอนเกมต่อไปอยู่กับเกาะมนุษย์เงือกนะ เอาเพื่อนดึงเวนเอ้ยไม่เป็นไรเราไปดึงธงล่างแล้วกัน ธงหน้าบ้านเขามีคนดึงละเราวาร์ปไปได้โอเคไปเด้งดึงไปเลยจรวดเออ มายักษ์ชนยักษ์เปล่าเออชกไปดิชกไปดิ เอ้ยจะมาหน้าบ้านมาโผล่ไงกลางแมปวะเนี่ยโอ้โหแม่ง มันฮุกเหมือนกันว่ะ เฮ้ยดึงธงได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเค งามนะงามนะเออตกไปก่อนงามนะงามไปงามนะจ้า งาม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 แล้วก็รอทุมถุยไม่มีใครให้ถุยแล้วว่ะโถเอ้ยมาดึงธง อุ้ยเซโต้ เซโต้ฝั่งเขาใช่ไหมโอเค ดึงธงละเพื่อนเพื่อนกันไว้ให้ได้ยื้อไว้ได้เดี๋ยวผมไปโอเคคิสรุ โดนแน่กำลังไปอย่างนี้ต้อง สตาร์กัน ไม่โดนเลยเหรอ เออหมัดฮุกไป ดึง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 แล้วเพื่อนดึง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  เอ้ยโอ้โหอย่าพึ่งอย่าพึ่งขอดึงก่อนได้ปะขอดึงก่อนได้ปะ อย่านะอย่านะ ดึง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 เออบล็อกบล็อกมาดิทั้งบล็อกทั้งดึงทั้งดึงทั้งบล็อกเอ้ยอย่าพึ่งอย่ามานัวเอ้ยได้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 ธงแน่โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ยจะตายให้ได้เอ้ยเฮ้ยต้องบล็อกเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ จังหวะนี้รอเออเออชุกชกไปบล็อก ชิบหายแล้วบล็อกว่าว ดึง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 โอ้โหมัน เซโต้มันเติมเกรดโหดจังวะ เออคือมันเพื่อน <laughs> เฮ้ยเพื่อนโอ้โหเพื่อนไปแล้วชิบหายแล้ว เฮ้ยต้องบล็อกโอ้โหเซโต้มันไม่ต่อยโอเคได้อยู่ได้อยู่ มามาดิเซโต้มาดิ ทั้งวันยังได้บอกเลยอะไรคิสรุจะแจมเหรอให้สามเนี่ยนะตรงนั้นนะบล็อกไว้เอ้ยบล็อกโอ้โหแม่งเลย อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งฮุกไปดิฮุกเอ้ยเน็ตไม่ดีโอ้โหแย่ละแย่ละแย่ละอย่างงี้ ฮึบ เออแดกแม่งเลยงำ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  ลุกมาลุกมาลุกมาทมถุย โดนมาวะโอเคโดนอยู่ มาดิอาติดบูทตายนะเซโต้ตายนะเออ ใจร้ายวะ <laughs> มาดีปูอย่าพึ่ง ทีละคนดีไม่ต้องแย่งกันได้เปล่าได้ตายทุกคนรอแป๊บบล็อก เออ สวนสวนโอ้ย เฮ้ย เห็นว่าตัวใหญ่ลุมมันใหญ่เลยนะ โดนเออมาถึงการปลดปล่อยเออทืบไปเซโต้อยู่ไหนวะมองไม่เห็นโอเคทืบทืบทืบ งำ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 เออเป็นหมื่นอะเป็นหมื่นอะบอกเลยเอออะไรอะไรปูอะไรปู งำแล้วก็ถุยแม่งเลยโอ้ย ไอ้บ้าเอ้ยบล็อกบล็อกบล็อกเออได้เว้ยได้เว้ยชกไปบล็อกอ้าวโอ้ย เฮ้ยโคตรเหนื่อยเลยไอ้บ้าเอ้ย มาครับมาเกมต่อไปกับด่านเอ่อ ชิบหายแล้วด่านอะไรวะ ด่านที่เรามา อ่าชวนชอปเปอร์เป็นเพื่อนอะ ชิบหายด่านอะไรวะเนี่ย จำชื่อไม่ได้ ขออภัยนะทุกคน ไปธงบ้าน เออมาดิมาดิมาธงบ้านแล้วอย่างนี้ก็ต้อง ดึงธงละครับ ใครจะบวกก็บวกไปเลย <laughs> ผมดึงธงทำหน้าที่สายวิ่ง โอเคเดี๋ยวผมจะจะหลวดขึ้นไปเลยแล้วกัน เออโอเคดอนล็อกเก็ตล็อกเก็ตดอนหรืออะไรทักอย่างอะจำชื่อไม่ได้วะ ไอเราก็เล่นมันอย่างเดียวไงไม่ค่อยจำชื่อท่า ขึ้นไปเลย โอเคธงนี้เสร็จผมไม่มีใครกันใช่ไหม แต่ดึงแข่งปะล่ะ แต่ดึงแข่งก็ได้นะฮุกไปดิสตาร์กันเป็นไงเจ็บเปล่าฮึบเออบล็อก เออโดนโดนมาดิมาดิมาดิบวกปะล่ะบล็อก <laughs> เอ็งไม่ทันพี่หรอกน้องบล็อกเออ <laughs> ทั้งวันยังได้ <laughs> ทั้งวันยังได้ บอกเลยถ้าใครเสียเหลี่ยมก่อนนี้ ตายตายสถานเดียวถ้าไม่หนีก็ตายอ่ะบอกเลยจังหวะเนี้ยโอเคผมดึงธงละ ไม่มีใครมาไม่มีใครเกิด ผมยืนรอเลยดีกว่าวะ เป็นตัวใหญ่แล้วยืนรอเลยมา บล็อกอาชิบหายแล้วต้องต่อยแล้ว <laughs> ต้องต่อยทิ้งแล้ว เอองำงำลุกขึ้นมางำ โอ้ยมันต่อยแรงไว้เนี่ยถุยถุยชิบหายแล้วโอเคชนะพอดีเกือบตาย มา เกมต่อไป กับด่านเอ่อ Killer Bark ปะ มาดึงธงก่อนนะ มา มาดึงธงตรงนี้เอาปูปูงั้นเหรองามเลยงามงามงามปูงามปู งามให้หมดแล้วก็ถมถุย จากนั้นก็ฮุกไปดิเป็นไงอ่ะ เฮ้ยดึงธงดึงธงธงนี้ธงนี้เสร็จโจร ดึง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 แบบดึงดึงเฮ้ยใครเนี่ยคุซันเหรอ อะไรอะไรบล็อกนะจ้าดึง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 เออโอเคเรียบร้อยมาดิมาดิเล่นโอ้ย โอ้โหแม่ง แรงหนาเนี่ยเออเออโอ้ยเฮ้ยเลือดเนื้อเนื้อ อยากได้เนื้ออยากได้เนื้อบล็อกก่อนเออ เออเออทืบแม่งทืบแม่งมาดิมาดิ มาดิ มาดิ เออมาดิกูกูมั่วกูมั่วเหมือนกันมามามาเออมา เออบล็อกบล็อกได้มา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 ใส่ทุกอย่างที่มีเฮ้ย จะลุมขนาดนี้ก็มาดิวะถ้าจะลุมขนาดนี้ก็มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิโดนไหมเนี่ยโอ้ยบล็อก เออเออทืบแม่งคุซันออกธงเหรอออกธงออกธงเหรอออกธงเหรอ บล็อกเออเรียบร้อยออกธงออกธงออกธงเหรออุ้ยใครอะจาบาเหรอสกิดติ่งพี่อะน้อง เข้าธงดึง เอ้ยอย่ายุ่งจะดึงธงอ่ะ เดี๋ยวคุกเลยเออสุดยอดเพื่อนเออโอ้โหปูชิบหายแล้ว อุ้ยโดนตัดเลือดด้วยบันไลแล้วไงโอ้เหือ มากลับมาใหม่เมื่อกี้ถ้าไม่โดนตัดเลือดนะปู ผมไม่ตายหรอกนะ ใครอยู่ธงวะไม่มีเสร็จดิ เสร็จโจรดิ เรียบร้อยครับขโมย มา มีใครเกิดปะวะยัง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 ได้ธงได้ธงจังหวะนี้ได้ธงเออเอาพ่อมากันอย่างนั้นเหรอ ผิดเมตาแล้วเพื่อนไปแล้วจ้า ดึงธงไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นตัวใหญ่แล้วก็คุกไปเลยเป็นไงหน้าหงายไปดีทันจิ โอเคผมได้ธงละ เปลี่ยน หมางำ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  งำ งำเร็ว ไม่มีใครงำก็ถมถุยทิ้งไม่ดีโดนโดนแฉงโดน ผมดึงเองเพื่อน อะไรจาบราจาบาอะไรอะไรอะไรเพื่อน คุกไปดีเป็นไงสตาร์กัน แล้วก็เด้งดึงมามาดึงธงนี้ทันปะเอ้ยชิบหายมีคนยืนอยู่อะเนี่ยเฮ้ย เวลาช่วยชีวิตนะแฉง
たく、とんでもねえ攻撃食らわせやがって。
มาครับเกมต่อไป อยู่ที่เกาะชาวบอนดี้ธงแรกต้องเป็นของผมและธงต่อไปก็คือธงบ้านเขารอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บเดียว เดี๋ยวพี่ไปหา โดดไปแล้วจ้ามาดึงธงเออสตาร์กันก่อน มาดิตัวใหญ่ฮุกไปดิเรียบร้อยแตกครับ อะไรคิดสลุบล็อกไอชิบหายบล็อกก่อนเออ โอเคไม่เป็นไร มันหนีไปละ ดึงธงเลยแล้วกัน เฮ้ยปูบล็อกบล็อกเดี๋ยวต้องบล็อกต้องบล็อกบล็อกเออโอเค ทุบทุบทืบทุบทุบกับทืบอะทืบทืบแล้วก็ทุบเออโดนเออมามามา ทุบไปดิเออมามาดิโอ้ เฮ้ยเอ้ยยื้อไว้ยื้อไว้อย่าดึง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 ได้ป่ะอย่าดึงโอ้โหมันดึงอยู่ได้ เออหมัดทุบเอ้ยชิบหายดอได้อีกโอ้โหเจ็บเจ็บเลยเจ็บเลย เดี๋ยวผมต้องดึง ดึงธงก่อนอ๋อเพื่อนมาช่วยโอเค thank you เพื่อน thank you หลายๆแดกแม่งเลยงำงำ ถุยทิ้งอีกเป็นไงไม่อร่อย โอเคดึงธงแล้วก็บล็อกมาสตาร์กันอะไรอะไร <laughs> ติดบูทมาเถอะ บล็อก หวดไปเฮ้ยอย่าวิ่งโอ้โห โอ้นี่ขนาดซับ damage ยังไม่เข้าอ่ะโรเจอร์ บล็อกเออได้สวนสวนบล็อกเฮ้ยไม่มีใครตีเลยเดี๋ยว เฮ้ยโซโล่ อยู่ผิดฝั่งว่ะโซโล่ เอ้ยบล็อกโอเคได้มาดีทืบนะปู่ บล็อกปู่ไม่ปู่ไม่ตีต่อวะโอ้ยโอ้โหเริ่มแรงเริ่มแรงเขาติดบูท เออบล็อกเออโอเคโอเคแล้วก็หวดไปดิบล็อกใหม่โอ้ยมั่วมั่วไปหมดโอ้ยชิบหายแล้ว บูทเมื่อไหร่จะหมดเนี่ยปู่ โอเคผมดึงเลยแล้วกัน ปู่ลงเอาเอาเมื่อกี้ไม่ได้ลงเหมือนเนี้ยโอเคแตกไปนึกว่าลง มา ไหนใครจะลงมาอีกเพื่อนรีบดึงธงเร็วเดี๋ยวเราเล่นตรงนี้เอง บล็อกเอ้าแม่งไม่ต่อยเราก็ต่อยเลยแล้วกันมาดิมาดิ งำงำงำถุย เฮ้ยบล็อกเออโอเคตบ เอ้ยโอเคได้ได้ได้มาสวนสวน มาดีมาดีมาดี <laughs> แตกเจอน้ำแข็งคุซันแตกเลย โอเคน่าจะชนะแบบสวยๆแล้ว ไม่มี <laughs> ยังดึงธงได้อีกอ่ะโอ้โหไอ้ป้าเฮ้ยมาดิมาดิ กูยืนตรงเนี้ยยืนทั้งเกมอ่ะกูบอกเลยบล็อกเออมายืนทั้งเกม <laughs> เล่นแม่งคนเดียวทั้งเกมตรงเนี้ยเออมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิโอ้โห อย่าดึงคืนอย่าดึงคืนอย่าดึงคืนบอกว่าอย่าดึงคืนไงเกรงใจกันบ้างดิ มาฆ่าก่อนถ้าอยากได้ธงอ่ะเออโอ้โหแตกเลย สามสองหนึ่งทันไหมเนี่ยโอ้ไม่ทันโอเคไม่เป็นไรจบพอดี โอ้โคตรจะเหนื่อยแล้วก็โคตรจะมันบอกเลย
お尻ペンペン。
มาครับด่านออกไปอยู่ที่วาโนะนะ โอเค เอ้ยเพื่อนดึงไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปธงซีก็ได้ เอ่อใครมาน่ะโอเคได้อยู่ธงซีคิสรุไม่มีปัญหา คิสรุน่าจะไปดึงธงดีเดี๋ยวผมไปหาไม่ต้องห่วง ดึงเสร็จ แล้วเจอกันเออเออเออโดนละโดนตากันโอ้เอ้ยได้อยู่ได้อยู่นึกว่าเลือดนึกว่าเลือดเด้งคืนบล็อกเอาโดนดิหนีอย่างนี้หนีอย่างนี้ไม่สู้ก็ตายครับ สู้ก็ตายไม่สู้ก็ตายเรียกเอา <laughs> โอเคกลับไปร่างเดิมแล้วก็จะหลัว ไปแล้วจ้ามาตรงนี้เพื่อน เล่นสนุกอยู่คนเดียวเลยนะขอเล่นบ้างงำงำงำเออถมถุยแล้วเดี๋ยวผมดึงให้ ดึงให้โอเคเรียบร้อยเฮ้ยอาคาว่ะบล็อกโอเคได้ อาคานี่ค่อนข้างแบบ น่ารำคาญอยู่ รอบล็อกเอ้ยบล็อกไม่ได้ด้วยโอเคกระเด็นอีกแล้ว เพื่อนยื้อไว้ยื้อไว้ยื้อไว้เรายืนด้วยกันสองคนเนี่ยแหละเพื่อนยื้อไว้โอเคใครไม่ได้คิดสรู้เหรอเหยียบแม่งเหยียบแม่งเหยียบแม่ง เหยียบแม่งเออบล็อกบล็อกได้บล็อกเหยียบเหยียบโอ้โห แม่งเฮ้ยวุ่นวายจัดบล็อกเอ้าไปแล้ว โอเคเพื่อนไปเลย ไปกัน ธงนู้นสินะเอาไคโดเองก็หวดไปดิเฮ้ยมันบล็อกนะเอ้ยมันหลบได้ เกินเฮ้ยบล็อกโอเคเรียบร้อยโซเออใครวะเนี่ย คาเวนดิสเหรอโถ่เอ้ย บล็อกนะเฮ้ยมันดอทเข้ามาเฉยเลย ทำให้เราเสียหน้าไอ้บ้านี่บล็อกไอ้ทุบทุบทุบเอ้ยหลุดธงดิเพื่อน โอ้โหไม่หลุดธง เอ้ยต้องต้องต่อยต้องต่อยต้องต่อยสวยแตกเลยครับโอเคบล็อก ไอ้บ้าเอ้ยมันเอาจนได้ <laughs> แดกแม่งเลยเออตรงถุยด้วย เฮ้ยมันเอาจนได้สุดยอดจริงโอเคธงกลับคืนมาเป็นของเราอะไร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  มาดิทั้งวันยังได้ เฮ้ยเหนื่อย ทั้งวันยังได้ทั้งวันยังได้มาดิเอ้ยอย่าดึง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 ดิเพื่อนเออโอเคชนะ เฮ้ย
たく、とんでもねえ攻撃。
โอเคมาครับด่านต่อไปกับด่านเอ่อ ชิบหายด่านอะไรวะเนี่ย ด่านดอฟามิงโก้อะเดโรซ่าโอเค เอ่อธงนี้เดี๋ยวผมเอาธงนี้เอง ฮึบ แล้วเดี๋ยวจรวดไปหน้าบ้านเขาเลยก็ได้มั้ง ใครอยู่บ้างวะเดี๋ยวหามุมก่อน เออสตาร์กันไปดิ โดดมาไม่ดูไง ไปหน้าบ้านจ้าโอเคธงไกลดึงเลยขโมยอะไรโอ้โหแม่งหลุดธง เฮ้ยกำแพงเหรอดอทออกมา แล้วก็หมาตัวใหญ่แล้วก็หวดไปเลยนี่กำแพงเหรอกำแพงเหรอ ขอดึงธงก่อนนะ เฮ้ยบล็อกโอเคงำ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 เออทำลายกำแพงมันไป รอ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 บล็อก เออได้โอเคหวดบล็อก ไอ้บ้าเฮ้ยโอ้ย เฮ้ย รอรอดอทดิเออชกโอเคได้อยู่ โอเคแตกคู่เลยทีนี้คือมาโดนเด้งดึงแตกเฉย <laughs> โอเคเดี๋ยวผมเป็นร่างเล็กแล้วก็ไปจ้า อ้าวโรเจอร์ดึงเหรอโอเคได้อยู่ใครวะเนี่ยเฮ้ย นิจิ อีบ้าเอ้ยโอเคดึงบล็อกโอเคกูโดนอะไรวะเนี่ยเอ้ยเออนี่นี่นี่เป็นไงล่ะ เฮ้ยใครดึงอ่ะ โอเคเพื่อนเรา ไปง้ำๆก่อนดีกว่า ธงล่างใช่ไหมฟูจิโทระมันดึงธงเก่งกว่าเราอีก ถมถุยป่ะ มา พี่ซันจิมาบล็อกไปก่อน อะไรอะไรอะไรอุ้ยมันต่อยแรงอยู่นะเนี่ยทำเป็นเล่นหลายฮิตเหรอบล็อกไว้ก่อน โลแตกแล้วเจอกันน้องโลแตกแล้วเจอกัน ใครวะกราฟเหรอเมื่อกี้เนี่ย เออ ไปครับงำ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 ทำอะไรกันตรงเนี้ยตรงนี้ทำอะไรกันขอวิ่งผ่านหน่อยสิรอจังหวะหันหลังกลับมาถุยอือหือโดนอยู่ โอ้โหแม่งขอบคุณมากที่เติมเลือดให้ ใจดีนะเนี่ยโอเค ใจดีที่เติมเลือดให้นะเนี่ยบล็อกไว้ก่อนแล้วก็ซัดไปเลย โอ้โหแม่งสองหนึ่ง สองหนึ่งไม่ถือว่าลุมโอ้โหมากกว่าสองว่ะ บล็อกเอ้ยเอ้าปูปูฝั่งเราอะเนี่ยสุดยอดเลยปูที่ไม่ช่วยหลานเป็นไงบ้องหูหลับ ปูเล่นมัน เดี๋ยวผมกำลังไปช่วยเออ เหยียบน้ำแข็งลื่นเฮ้ยไอ้นี่ไอ้นี่โอ้โหมันได้อาหารจานด่วนด้วย อย่าดึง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 เอ้ยบล็อกโอเคโอเคหมดโอ้โหต่อยแรงว่ะมันได้อาหารอะ ฮุกเลยฮุกเลยสามหมื่นรอดจะเอาดิ ไปงำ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  มาหน่อยคุซันมาหน่อยเอ้ยมันดอทได้โอเคไม่เป็นไรชนะ โอเคมามาต่อที่ด่านเดโรซ่าเหมือนเดิมนะ ผมดึงธงนี้ธงนี้ต้องเป็นของผมและธงบ้านเขามีคนดึงแล้วใช่ไหมเรายังโดดไม่ได้เดี๋ยวรอก่อน โอเคโดดได้แล้วไปธงบ้านสิครับรออะไรดึงธงเลย ดึงธงเลยโอเคเรียบร้อย เอาไปดิโอ้ไม่โดน มันไกลเกินท่านี้มันมันระยะไม่ค่อยไกลเท่าหมัดแห่งการปลดปล่อยนะเฮ้ยมีใครนะเออโดนโอ้โห โคตรสวย โดนทืบไปดิทืบทืบทืบเฮ้ยเออแม่งจะตายแล้วจะตายแล้วอ้าวตายแล้วนี่วะ เฮ้ยบูโน่ไอ้บ้านี่มันขโมยธงได้ยังไงวะฮะฮะ ดึงเลยเพื่อน ให้ผมดึงไหม โอเคเพื่อนดึงมาละ อ่ารอแล้วก็ไปจ้าเออ เอ้ยต้องเป็นตัวใหญ่โอ้โหแม่ง ไอ้สเน็กว่ะ แล้วตากัน เอ้ย เออ แม่งมั่วไปหมด อะไรอะไรอะไร อะไร โอ้ย แม่งเอ้ย ดึงธงเลยดึงธงเลยหน้าด้าน เออเอ้ยโอ้ยไม่เข้าเลยน้องโทษทีพี่อึด ดึงดึงต่อ ดึงต่อไม่รอแล้ว มาดิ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  ต่อยนี่เขาต่อยกันแบบนี้แล้วก็สตาร์กันเรียบร้อย ใครวะเฮ้ยโอ้โหแม่งมีเสริมเหรอ เออดึงผมดึงเลย ไปเพื่อนคิสรุไปลุยต่อเดี๋ยวผมดึงเอง แปลงเป็นร่างเล็กแล้วก็โดดไปหน้าบ้านเลย โอเคเดี๋ยวผมขโมยธงเอง มุมนี้โคตรดีบอกเลยถ้าไม่มีใครสังเกตนี่เสร็จเรา โอเค เสร็จแล้วแล้วอย่างเงี้ย เรียบร้อยครับ ห้าศูนย์ จังหวะนี้เป็นตัวใหญ่ทันที แล้วก็บล็อกเลย รอ รอ รับ damage เออ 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 โอ้ย เดี๋ยว รอก่อน รอก่อน อึ๊บ โอเค ชนะสวยๆไป ถ้าชอบฝากกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
捉えられんでしょうが。